เกมต้องเข้มข้นขึ้นนะครับหวังซ้ายหน้าครับเมฆขลาโต้ขวาโต้ซ้ายเลยฮะทางด้านเจมส์ศักดิ์ เอาละครับแผนของทั้งคู่ บอกว่ายกปล่อยของต้องเป็นยกนี้นะว่าคุณป๋อง
อ่ะต้องเปิดเกมนะครับต้องปล่อยของเลยนะครับเก็บไว้ไม่ได้แล้วครับ ซ้อมมาตั้งนานครับไม่ออกอาวุธได้ยังไงครับ ตีเข่าขวาแม่ยกบังได้นะครับเมฆขลาครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ถนัดนะครับ กรรมการแยกออกมาครับเจมส์ศักดิ์ก็ออกโอ้ขึ้นขวาครับโดนปลายคางนะครับโชคดีครับโชคดีครับที่ยังยังไม่ยังอยู่ฮะยังอยู่ครับยังไม่ร่วง
มันฉลับฉลับครับฉลับ เบียดใกล้ๆแต่ว่าเตะพับในไม่ไปก็คล้องต่อแล้วครับเจมส์ศักดิ์คล้องแล้วตีตีแล้วโหน โหนน้ำกรรมการก็ยังดูฮะยังไม่เอาแยกแล้วครับตีไม่ได้ต้องรีบแยกเลยครับ
เอาละครับ เดินเข้าหานะครับ เมฆขลาครับ เดินลูบคมไปสองจังหวะเลยครับ ออกซ้ายหน้าเจอซ้ายหน้าคืนครับซ้ายไป ขวามาขวาราคาครับเอาละครับเมฆขลาครับเตะขวาดี
โจทย์ยากทั้งคู่นะ เมฆขลาเองก็เจอโจทย์ยากแล้ววันนี้เจอเจมส์ศักดิ์ เจมส์ศักดิ์เองก็เจอโจทย์ยากเหมือนกันครับมวยสูงมวยยาวอย่างเมฆขลา ฉะนั้นต้องพิสูจน์กันแล้วครับยกที่สามขัดขวางค้ำครับ เจมส์ศักดิ์ตีก่อนแล้วครับเมฆขลาเอาแทงคืนตีตบตบครับตีตบตบแล้วขัดขวางเอาไว้ให้กรรมการแยกครับ
ได้เห็นในแล้วนะครับ เมฆขลาต้องใช้ความสดครับเตะขวามาขวาคืนครับออกขวามาขวาคืนเกี่ยวแล้วก็โขกขวาครับโอ้โห แม่เป็นจังหวะเสียหลักของ
เมฆขลาบีบเกมซ้ายไปดอกหนึ่งมาต้องบังแล้วครับบังไม่ทันครับดอกเมื่อกี้เสียระฆังมาพอดีหมดยกที่สาม เสียคุณแม่เย็นคงสุขแสวงครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยังสวดอภิธรรมอยู่ที่ วัดศรีประชาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะทำการฌาปนกิจในวันที่ยี่สิบหกนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับ อ่ะก็แสดงความเสียใจกับเสี่ยธวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับคนดีมีน้ำใจ เข้ามาสร้างสีสันในวงการมวยอีกท่านหนึ่งเลยนะครับเอาละครับบนเวทีตอนนี้แลกแข้งกันมันหยุดติ่งครับเตะซ้ายหลุดครับ
ครับ
เดินเร็วขึ้นนะครับเมฆขลาเอาขวาไปครับเอาซ้ายหลุดครับเจมส์ศักดิ์
วางขวา ซ้าย ขวากับซ้ายครับถีบ จับจับโอ้เสียหลักครับจับแล้วยกสูงฮะยกดำขึ้นนะไม่สดครับเดินเข้ามา สายมาขวาคืน
ส่งเลยนะครับตอนนี้ครับเตะขวาครับขวาโต้ คนเดินเปิดเกมก็คือเมฆขลาครับ เมฆขลาเดินต่อครับถีบเอาไว้ครับเจมส์ศักดิ์
สูงยาวครับสิบหกปีวางซ้ายและวางขวาครับเมฆขลา ในขณะที่เจมส์ศักดิ์รุ่นพี่ครับสิบแปดปีแกอ่อนกว่ากันแปดปีนะครับแต่ว่าดูฮะดวลแข่งกันสนั่นแล้วยกนี้เป็นยกที่สี่ทีบครับทีบสกัดการเตะของเมฆขลาทีบแต่ว่าไม่สนครับซ้ายขวาหูดเข้าไปครับเมฆขลา อ๋อทีบได้ทีบไปได้จังหวะยก ขวาเบิ้ลไปสองดอกโต้คืนที่ขวาเหมือนกันโอ้โห
แม่ยืนยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนขวาของเจมส์ศักดิ์ครับเอียงไปครับจังหวะใครออกก่อนครับขยับมาเตะขวาไม่เข้าครับเจมส์ศักดิ์ครับ หมดยกครับ
ยกที่ห้าคู่ที่สองครับ มุมแดงเมฆขลา ส.สละชีพน้ำเงินเจมส์ศักดิ์เพชรสมนึก เข้ามาคล้องแล้วครับเจมส์ศักดิ์ คล้องเลาะอยู่ข้างเชือกครับ กรรมการต้องแยกแล้วครับทรงนี้ดูจังหวะแรกครับจังหวะ ยาวๆฮะเห็นแล้วทีบก่อนยกบังเสียบคืน ไล่แขนดีเข้ามาครับ ไม่ให้ขึ้นบนนะ ไม่ให้ขึ้นบนแล้วบล็อกเอาไว้ครับ
กรรมการปรับภัยประเทศนะครับแยกออกมาครับ รองอนุสรณ์อัศดาวุฒิพิลาวันและก็จำลองแสงใสสีครับ
ครับ มีโอกาสสูงนะคู่นี้เจอกันอีกครั้งครับ อีกภาคหนึ่ง เพราะว่าเกมมันเบียดเกมมันคู่ขี้สูสีผมเตี้ยร้อยเอ็ดขึ้นมาครับ มุมของเจมส์ศักดิ์ ศรีลภูมิร้อยเอ็ด ส่วนมุมแดงเมขลานีจากอำเภอปะคำบุรีรัมย์ไปมุมไหนครับ ไปสูงสูงยาวๆเนี่ยครับเบิร์นเบียดเกมสามสี่ห้าเนี่ยนะครับเมขลา ส.สละชีพเป็นฝ่ายชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์เพชรสมนึกไปครับ
ครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูอานัทพบกับพยัคฆ์ศรีขอน